ความแตกต่างระหว่างโหมดการเป็นพนักงานบริษัทกับโหมดการเป็นธุรกิจส่วนตัวของผมนะครับ วิธีคิดมันต่างครับ การที่ผมเป็นพนักงานบริษัทครับผมคิดอยู่อย่างเดียวครับ เมื่อไหร่จะห้าโมงเย็นครับ แล้วเมื่อไหร่จะสิ้นเดือนครับ แล้วเมื่อไหร่เงินเดือนจะออก เมื่อไหร่จะได้โบนัส คิดอยู่แค่นี้ครับ ต่อให้คุณทำดีขนาดไหนในบริษัทนะครับทำดีเสมอตัวนะครับ แต่คุณอย่าทำพลาดนะครับ ถ้าคุณทำพลาดเกมทันทีนะครับ วันนี้ผมจะบอกว่าเรารู้อยู่แล้วครับว่าสิ้นเดือนมาเงินเดือนเราจะออก ต่อให้คุณจะทำหรือไม่ทำทำน้อยทำมาก เรารู้อยู่แล้วครับว่าสิ้นเดือนเงินเดือนจะออก comfort zone ครับเขาเรียก comfort zone แต่การที่เรามาทำธุรกิจส่วนตัวครับ มันจะต้องใช้วิธีคิดอีกอย่างหนึ่งครับ เราต้องคิดว่าเราจะมีรายได้ยังไงครับ แล้วเราจะวางแผนรายได้ทั้งระยะยาว ระยะสั้นยังไงครับ แล้วรายได้ปัจจุบันเรายังไงครับ วันนี้ครับมันไม่ได้ง่ายนะครับ ระหว่างที่เราจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวแล้วให้เรามีรายได้เลี้ยงตัวเองได้นะครับ วันนี้ครับมันคืออิสรภาพและ freedom ครับ freedom ในโหมดธุรกิจส่วนตัวกับ comfort zone ในโหมดพนักงานบริษัทครับสองอย่างนี้ครับ มันแตกต่างกันนะครับ แต่มันไม่ได้ง่ายนะครับ ที่เราจะละทิ้ง comfort zone แล้วมาเอา freedom นะครับ หรืออิสรภาพของเรานะครับ แต่มันก็ไม่ได้ยากครับ แต่ผมว่ามันคุ้มครับ ถ้ามันแลกกันได้ แล้วมันทำให้เรามีอิสรภาพและ freedom ได้นะครับ มันคุ้มที่จะเสี่ยงครับ